สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหล่งพามาพบกับที่ดินแปลงเล็กๆนะคะ ติดถนนเส้นเขาพระวังลีนะคะ ถนนเส้นหลักนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบห้า ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง หน้าติดถนนดำ หลังติดคลองมะนาวนะคะ ตัวนี้นะคะ พิกัดอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ แล้วเดี๋ยวเหล่งพาชมตัวที่ดินนะคะ ตามเหล่งมานะคะ อันนี้ด้านหน้าตัวที่ดินนะคะ อันนี้จะเป็นถนนเส้นเขาพระวังลีนะคะ บริเวณตรงนี้จะเป็นบ้านวังลีนะคะ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีเสารั้วไว้ประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเสาไฟฟ้านะคะ ด้านท้ายแปลงก็จะเป็นคลองมะนาว วิวนี่ก็จะเป็นวิวภูเขานะคะ นี่นะคะ วิวภูเขา แล้วก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ติดกับรั้วเพื่อนบ้านเลย ด้านหน้าก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ หันหน้าออกทางถนนจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นภูเขา มีภูเขาแทบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องถมแล้วนะคะ พื้นสูงเท่าถนนเลย ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวเล็งดูแป๊บนึงว่าต้นอะไร ต้นอะไรไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ รู้แต่ว่ามีต้นมะยมแล้วก็มีต้นส้มโอนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งมาอยู่มายืนอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ด้านหลังของแปลงที่ดินก็จะเป็นคลองตรงนี้เรียกว่าคลองมะนาวนะคะ อันนี้น้ำจะไหลลงมา เป็นลักษณะตรงนี้มันเป็นหินเนาะ มันไม่ใช่เป็นดิน มันก็เลยจะมองเป็นลักษณะของเป็นลำธารนะคะ ลูกค้าจะลงเล่นก็ได้นะคะ คลองตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นดินขี้โคลนนะคะ ด้านหลังแปลงนะคะ ก็ยังมองเห็นภูเขา นี่ก็ยังเห็นเป็นภูเขาอยู่นะคะ ตรงที่เหล่งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ติดคลองจะเป็นที่งอกแล้วนะคะ ที่งอกท้ายแปลง เหล่งจะพาเดินเข้าไปดูตั้งแต่ด้านหลังไปนะคะ จะมีผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะมีลองกองมังคุดนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นลองกอง ด้านนี้ก็จะเป็นมังคุดนะคะ มีมังคุด มังคุดสี่ต้น ลองกองสามต้นนะคะ ท้ายที่ดิน นี้จะเป็นมังคุดนะคะ อันนี้ให้ผลผลิตแล้วเนาะ อันนี้มังคุดนะคะ ก็มีกล้วยนะคะ อันนี้หนึ่งพามาทางท้ายที่ดิน แล้วก็จะมีส้มโออยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกล้วย มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหลังก็จะมีเพื่อนบ้าน อันนี้วิวภูเขาชัดเลย ในแปลงมันจะรกนิดนึง มันหญ้ารกนะคะ อันนี้เหล่งก็เลยเดินอยู่ท้ายแปลง อันนี้สุดสุดเขตแนวที่จากหน้าถนนลงมาก็มาสุดที่รั้วบ้านด้านนี้นะคะ แล้วก็เลาะรั้วบ้านไป แล้วก็ไปออกตรงคลองนะคะ ด้านท้ายคลอง มีไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะใกล้กับวังรีรีสอร์ทนะคะ ห่างกันประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ห่างจากอ่างเก็บน้ำไทรทองประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโล ห่างจากโรงพยาบาลนครนายก สิบเจ็ด กิโลนะคะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ เก้าสิบ กิโลนะคะ ความสูงของระดับน้ำทะเลของที่ดินแปลงนี้ก็คือ หกสิบห้า เมตรนะคะ ในตัวของที่ดินแปลงนี้ ราคาขายนะคะ เจ้าของตั้งไว้ที่ยกแปลงนะคะ สองร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ ขาย สองจุดสอง ล้านบาทนะคะ ราคานี้รวมค่าโอนค่าภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ลูกค้า ให้ดูบรรยากาศ อาทิตย์หน้าอากาศน่าจะเย็นลงนะคะ เพราะว่าตัวนครนายกฝนเริ่มซาลงแล้วนะคะ หากลูกค้านะคะชอบนะคะ อยากมีที่ดินที่ติดคลอง ติดคลองติดลำธารนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ คือติดถนนดำนะคะ การเดินทางสะดวกสบายไม่ได้เข้าซอยนะคะ ติดถนนเส้นหลักเขาพระวังรีนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ อยู่ใกล้รีสอร์ทต่างๆ สถานที่ต่างๆ เยอะแยะ ในโซนเขาพระนะคะ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คืออ่างเก็บน้ำทรายทองนะคะ บนอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทชื่อระเบียงไพรนะคะ หากลูกค้าเบื่อๆปั่นจักรยานขึ้นบนอ่างเก็บน้ำ จะมีร้านกาแฟนะคะ เขาจะเรียกว่ากาแฟ slow bar slow bar ก็คือเป็นกาแฟใช้ moka pot นะคะ ขายร้านนั้นนะคะ ก็รสชาตินะคะ เหล่งไปชิมละค่อนข้างอร่อย แล้วก็จะมี นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมขึ้นไปปิกนิกนะคะ เอาอาหารขึ้นไปกินนะคะ นั่งพักผ่อนนะคะ อากาศบรรยากาศจะค่อนข้างดี หรือจะไปเที่ยวในน้ำตกของในตัวอ่างเก็บน้ำไทรทองก็ได้ มันจะมีอีกสองน้ำตกแต่เหล่งจำชื่อไม่ได้ หรือลูกค้าจะไปน้ำตกเขาน้ำโจนหรือน้ำตกลานรักนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆห่างกันประมาณสักสี่กิโลนะคะ หรือจะไปอ่างเก็บน้ำคลองโบดนะคะ ก็ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสี่กิโลเหมือนกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวจะเยอะ หรือลูกค้าไม่อยากเที่ยวโซนเขาพระ ลูกค้าอยากจะไปเที่ยวตัวเขื่อนขุนด่าน ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสิบหกกิโลนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะก็คือ ก็จะตอบโจทย์คนที่ชอบ บรรยากาศดีติดน้ำติดถนนนะคะ แต่ราคาก็อย่ามองว่า สูงนะคะ เพราะว่าจริงๆ location แบบนี้ค่ะ มันจะหายากนิดนึงนะคะ กว่าจะได้ที่ location แต่ละแปลงมาเนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะหายากเลยนะคะ หากลูกค้าชอบนะคะ อยากให้มาชมก่อนนะคะ ที่ดินติดน้ำนะคะ จะค่อนข้างขายเร็วมากเลยนะคะ บางทีเหล่งลงขายประมาณวันเดียวนะคะ ลูกค้าก็จะมีลูกค้าจองละ ก็อยากให้ลูกค้า คนไหนนะคะ ชอบให้ลูกค้ามาดูก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าชอบนะคะ ก็มาดูได้นะคะ สามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะ หากลูกค้านะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เหล่งด้วยนะคะ จะได้หาที่ใหม่ๆนะคะ มานำเสนอให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ